วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเลนส์มือ 2 ตัว Sony 20-70 f4 กันนะครับว่าเพื่อนๆที่เอามาขายเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับเป็นอดีตประกันศูนย์สภาพสวยนะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นตัว Sony 20 f4G นะเป็นเลนส์มือ 2 นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อเลนส์มือ 2 กับทางร้าน SNP Market เราได้นะ เรามีของสวยๆแล้วก็หลากหลายรุ่นนะครับให้เพื่อนๆได้เลือก เปิดมานะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะ เพื่อนๆก็จะเจอกับตัวเลนส์นะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูอุปกรณ์ภายในก่อน ก็จะมีตัว hood แท้นะครับ ตัว hood แท้ที่เขาให้มานะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้นะ ตัวนี้ยังมีใบประกันอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บใบประกันได้ด้วย ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ Sony 20-70 f4G นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ตระกูล G นะ สภาพคือสวยทั้งตัวนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะ ไม่มีตำหนิหนักนะครับ ตำหนิทั่วไปก็แค่ฝุ่นภายนอกนะครับ ตัวเลนส์ไม่มีราไม่มีฝ้านะ สภาพสวยใสนะ ใครที่กำลังมองหานะครับ ลองเข้าไปดูได้ที่ร้าน SNP Market นะร้านเราเนี่ยรับซื้อขายกล้องเลนส์มือสองนะครับเพื่อนเพื่อนคนไหนมีกล้องไม่ได้ใช้เลนส์ไม่ได้ใช้ก็เอามาขายเราได้นะ ฝากเพื่อนๆติดตามร้าน SNP Market ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ